สวัสดีครับ วันนี้พบกันเหมือนเดิมนะครับ มีทัศนะมาฝากกัน 3 คู่นะฮะ ก็เป็นเกมระหว่างลีดกับนอริชนะครับ3ทุ่มช่วงเย็นคู่หนึ่งนะฮะฟีออกับโบโลญญาแล้วก็เลเวอร์คูเซนกับโคโลนในบอลบุนเดสนะครับนี่คือ 3 ตัวที่ทำการบ้านแล้วก็หยิบมาฝากกันนะครับ เมื่อวาน 4 ตัวหลุด 3 เลยนะครับ เข้าตัวเดียวนะฮะเมื่อวานก็เละเทะนะฮะขาดทุนนะฮะวันนี้เอาคืนให้ได้นะครับ 3 ตัวนี้มาพิจารณากันดูนะครับ ขอบคุณทาง W88 ด้วยนะครับ เป็นทางทีมชาติอาร์เจนตินานะให้ทาง W88 เนี่ยเป็นผู้โปรโมทนะระดับภูมิภาคเลยนะครับ นอกจากนี้ก็เป็นสปอนเซอร์ให้กับทีมคริสตัลพาเลซด้วยนะครับ ท่านใดที่ต้องการข้อมูลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นบอลผ้าป่าหรือทัศนะของผมนะฮะในแง่มุมต่างๆ สามารถรับได้แบบไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับที่ @boo96 เพียงแค่ท่านเป็นสมาชิกของ W88 นะครับ วันนี้หน้ากล้องตัวแรกครับลีดเจอนอริช3ทุ่มนะครับ ลีดเป็นต่อ1ลูกนะครับ ตอนนี้ก็เจอร์ซี่มาร์ชนะอย่างที่ทราบกันนะครับ เข้ามาคุมแล้วก็ ผลงานผมว่า เดี๋ยวจะค่อยๆดีขึ้นนะครับ เพราะว่าถ้าดูจาก สภาพทีมตอนนี้เนี่ยจุดสำคัญอย่างวันนี้เลยเนี่ยจะเป็นการกลับมาครั้งแรกในรอบหลายเดือนเลยนะครับ ตั้งแต่ปีที่แล้วนะของแพทริกแบมฟอร์ดนี่คือสิ่งที่ทำให้จะบอกว่าเบียลซ่าโดนปลดก็เป็นพอจะเป็นเหตุผลหนึ่งได้เลยนะฮะ การไม่มีแพทริกแบมฟอร์ดเนี่ยมันไม่มีตัวจบจริงๆครับ มีตัวที่ขึ้นมาสนับสนุนอย่างพวกลาฟินยาอะไรก็ตามนะครับ แต่ว่าไม่ใช่กองหน้าในสไตล์ที่อยู่ในกรอบเขตโทษ เพราะฉะนั้นการได้ประตูของลีดเนี่ยในกรอบเขตโทษเนี่ยแทบหายไปเลยนะครับ ตอนนี้กลับมาแล้วนะครับแพทริกแบมฟอร์ดเนี่ยเข้ากับ ผู้เล่นคนอื่นๆในลีดได้ดีนะฮะ แล้วก็วิธีการเล่นของลีดเนี่ยก็ค่อนข้างจะ support แบมฟอร์ดด้วยคล้ายๆ ครั้งหนึ่งที่เลสเตอร์พึ่งเจมี่วาร์ดี้อยู่ตัวเดียว feel คล้ายๆกันนะครับ แต่อันนี้เป็นขนาดที่เล็กลงมานะครับ ผมมองว่าตัวนี้เป็นตัวสำคัญมากนะครับ rate ที่ออกมา 1 ชั้นเนี่ยก็เข้าใจได้นะฮะเพราะว่า 1 เลยลีดเนี่ยอยู่ในจุดที่ตอนนี้แฟนบอลหนุนหลังเต็มที่นะครับ แล้วก็ได้แพทริกแบมฟอร์ดมาผมว่าก็สำคัญกุนซือเป็นสายบุกอยู่แล้ว วันนี้เจอกับบอลที่อ่อนมากเลยนะครับนอริชผมมองว่าเกมนี้เนี่ยคุณภาพผู้เล่นเนี่ยเหมือนจะไม่หนีกันแต่จริงๆทักษะอะไรต่างๆ ห่างกันเยอะนะครับ ผมว่าทางฝั่งของเจ้าบ้านเนี่ยดีกว่า ด้วยปัจจัยต่างๆแล้ว 1 ลูกน่ากัดฟันต่อนะฮะดูเหมือนจะแพงเนี่ยผมว่าทำได้นะครับสำหรับลีดส์ยูไนเต็ดนะครับ ถ้าไหลๆเลยนะครับ คิดว่าลีดน่าจะชนะได้เป็นอย่างน้อย 1 ประตูนะครับ ตัวต่อมาฮะเตะเร็วหน่อยนะ 18:30 น.บ้านเรานะฮะช่วง 6 โมงครึ่ง ฟิออเรนติน่าเจอโบโลญญานะครับกำแพงอยู่ที่ขอชนะลูกได้ครึ่งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ฟิออเรนติน่าสภาพทีมเนี่ยสมบูรณ์ 100% แล้วนะครับ full team แล้วนะครับพวกนิคลาสกอนซาเลสตัวรุกนะฮะกลับมาหมดแล้วนะครับผมมองว่าตอนนี้เนี่ย มีแต่จะค่อยๆ run ผลงานกลับมาดีขึ้นนะครับสำหรับฟิออเรนติน่าเพราะว่ารูปแบบการเล่นวิธีการเล่นเนี่ยนักเตะเข้าใจมานานแล้วนะครับดูทรงนี่มันนิ่งมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับเพียงแต่ว่าบางครั้งเนี่ยปัญหาคือการจบสกอร์นะครับ ยิ่งไม่มีตัวเก่งด้วยนะขายไปแล้วนะฮะบลาโฮวิชเนี่ยก็ตอนนี้ก็ต้องหาตัวมาทดแทนนะครับแต่ผมมองว่าการเข้าทำของฟิออร์เนี่ยมีความหลากหลายมากนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกยิงไกลนะครับมานั่งสำรองเนี่ยตัวเก่งๆเพียบเลยนะครับโดยเฉพาะ ตัวริมเส้น ก็ใช้ได้นะครับที่สำคัญคือการเล่นทีมเวิร์กการจ่ายบอลทะลุช่องเป๊ะหมด วันนี้เจอกับโบโลญญานะครับโบโลญญาเนี่ยมีดีที่เกมรุกจริงๆยอมรับนะครับเพราะว่าผู้เล่นแนวรุกมีความสามารถเฉพาะตัวสูงนะครับ แต่เกมรับเอาแน่เอานอนไม่ได้บทจะดีก็ดีได้บทจะแย่ก็ไม่ได้แปลกแต่อย่างใดนะแย่เยอะกว่าดีด้วยซ้ำไปนะครับเกมนี้ไปเล่นนอกบ้านอีกต่างหากนะครับเป็นทีมที่มาตรฐานยังไว้ใจไม่ได้นะโบโลญญายิ่งออกนอกบ้านนะครับ นี่8นัดหลังสุดนี่ชนะนัดเดียวนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้แพ้เยอะอะไรนะหนักเสมอ แล้วก็เจอทีมเก่งก็เสมอได้อะไรแบบนี้ก็เป็นทีมที่วิเคราะห์ยากทีมหนึ่งนะครับโบโลญญาเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายอยู่เหมือนกันนะครับแต่ฟิออร์เนี่ยวิธีการเล่นเนี่ยนิ่งกว่าผมเลยมองว่าเกมนี้ฟิออเรนติน่าน่าจะใช้ความได้เปรียบนี่เป็นเกมที่จะได้เล่นในบ้าน3นัดติดต่อกันด้วยวันนี้วันที่เกมที่3แล้วนะครับก่อนหน้านี้2เกมสะดุดทั้ง2เกมเลยผมมองว่าเกมนี้เนี่ยพวกเขาน่าจะเน้นเต็มที่เร่งเต็มที่นะฮะแฟนบอลผิดหวังมา2เกมแล้วเดี๋ยวเกมหน้าต้องไปเยือนอินเตอร์ด้วยผมมองว่าเกมนี้ฟิออร์ต้องเอา3แต้มให้ได้นะครับก็แนะนำไปที่ฟิออเรนติน่าอีกตัวหนึ่งครับเป็นเลเวอร์คูเซ่นเจอโคโลนนะครับ เลเวอร์คูเซ่นกำแพง1ชั้นนะฮะ เพิ่งเตะยูโรป้ามานะครับสำหรับเลเวอร์คูเซ่นนะฮะมีเวลาพักน้อยกว่าโคโลน แต่พวกเขามีประสบการณ์แบบนี้นะตั้งแต่ช่วงต้นซีซั่นแล้วนะครับก็มีเกมที่ไป เตะบอลถ้วยยุโรปนี่เหมือนกันนะแล้วก็กลับมาได้พัก3วันเนี่ยแล้ววันนั้นต้องไปเยือนโคโลนนะย้อนไปเมื่อเดือน 10นะเดือน ตุลาปีที่แล้วนะครับ ปรากฏว่าบุกไปเสมอโคโลนได้2-2นะครับเกมนั้นถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย ไปโดนโคโลนตีเสมอช่วงทดเจ็บนะครับโคโลนรูปเกมเนี่ย ดีเฉพาะช่วงท้ายเกมนะครับ เคยเกิดเหตุการณ์สถานการณ์คล้ายๆแบบนี้มาแล้ววันนี้จะได้เล่นในบ้านผมมองว่าไม่น่ามีปัญหาครับ คล้ายๆก๊อปแมตช์ที่แล้วมานะแต่คราวนี้เล่นในบ้านได้เปรียบกว่าคิดว่าน่าจะทุบโคโลนได้เพราะโคโลนช่วงหลังเนี่ยเริ่มแผ่วนะครับ คือประตูที่โคโลนยิงได้ทั้งทีมเนี่ยครึ่งหนึ่งเนี่ยมาจากแอนโทนีโมเดสกองหน้านะ 40% โดยประมาณนะครับผมเลยมองว่าถ้าเลเวอร์ปิดตัวนี้ได้จบเลยนะครับสบายฮะอ่ะคู่นี้ไปเลเวอร์นะนี่คือ3ตัวครับลีดส์ยูไนเต็ดที่1ชั้นฟิออร์ที่ 0.75 แล้วก็เลเวอร์คูเซ่นที่1ชั้นนะครับวันนี้ขอให้3ตัวนี้ บวกนะครับส่วนตัวอื่นนะตามมาได้ที่ Line @boo96 นะครับส่วนทางเพจบู๊แดงยังคงมีไลฟ์เหมือนเช่นเคยนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยวันนี้ขอให้ทุกท่านสมหวังครับ